นายกรัฐมนตรี เผย สุทิน ยังไม่ลงนามขอแก้สัญญาซื้อเรือดำน้ำ ย้ำต้องถูกต้องโปร่งใสเป็นไปตามกฎหมายลั่นไม่ยอมให้มีทุจริต เมื่อเวลา 10:25 น.วันที่ 8 กรกฎาคมที่ทำเนียบรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้ากรณีการรับซื้อเรือดำน้ำของกองทัพเรือซึ่งก่อนหน้านี้ออกมาระบุว่านายสุทิน คลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ลงนามขอให้คณะรัฐมนตรีแก้ข้อตกลง2ข้อคือ 1 กองทัพเรือขอแก้ไขข้อตกลงปัญหาโดยการเปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์ดีเซล ขับเคลื่อน กำเนิดไฟฟ้าจากรุ่น MTU 396 เป็นเครื่องยนต์เรือดำน้ำจีน CHD 620 และ 2 ขอขยายระยะเวลาการส่งมอบเรือดำน้ำตามโครงการออกไปเป็น 1,217 วันและหากมีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆหลังจากนี้ ขอให้มอบอำนาจให้กับทางกองทัพเรือสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้และมอบอำนาจให้ผู้บัญชาการทหารเรือไปลงนามในการแก้ไขข้อตกลงว่าตนได้ยินเรื่องนี้มาเหมือนกันและได้สอบถามไปซึ่งนายสุทินบอกว่ายังไม่ได้ลงนาม เมื่อถามว่าการที่นายสุทินออกมาระบุว่ายังติดขัดในเรื่องข้อกฎหมายโดยขณะนี้คณะทำงานของนายกรัฐมนตรีกำลังดูอยู่นั้นนายเศรษฐากล่าวว่า ไม่ได้ติดขัดที่คณะทำงานของตนแต่ติดขัดอยู่ที่ข้อกฎหมายพร้อมกับย้ำว่าทุกอย่างต้องถูกต้องและเป็นไปตามกฎหมาย ผู้สื่อข่าวถามว่าที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าพบกลิ่นไม่ดีใช่หรือไม่โครงการจึงถูกเลื่อนออกไปนายเศรษฐากล่าวว่าตนไม่เข้าใจว่ากลิ่นไม่ดีคืออะไรถ้าเป็นเรื่องทุจริตตนไม่ยอมอยู่แล้วทุกอย่างต้องเป็นไปตามความชอบธรรมยึดหลักกฎหมายเป็นหลัก เมื่อถามย้ำว่าหากท้ายที่สุดต้องการแก้สัญญาใน2เรื่องคือเรื่องเครื่องยนต์เป็นเครื่องจีนและขอขยายระยะเวลาการส่งมอบออกไป นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าตนว่าอย่าไปคาดเดาดีกว่าว่าจะแก้ตรงไหนขอให้เซ็นมาก่อนแล้วค่อยไปถามคณะกรรมการกฤษฎีกาแต่ทุกอย่างต้องผ่านโครมและยืนยันว่าต้องโปร่งใสตรวจสอบได้และเป็นไปตามกฎหมาย เมื่อถามว่าทางกองทัพเรือเองอยากให้การลงนามแล้วเสร็จภายในเดือนนี้นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าทุกอย่างหากสามารถทำได้ ถูกต้องตามกฎหมายและผ่านคณะกรรมการกฤษฎีกามีความชอบธรรมก็จะดำเนินการโดยเร็วที่สุดในทุกๆเรื่อง